พิธีบรรพชาอุปสมบทแบบอุกสะ เริ่มดังนี้ครับ หลังจากถวายเครื่องสักการะ แก่พระอุปัชฌาย์กราบสามหน แล้วให้อุ้มผ้าไตรประนมมือยืนขึ้น โดยความเคารพเปล่งวาจาขอบรรพชา คำขอบรรพชา อุกาสะวันทามิพันเต สัพพังอปราทังขมักทเมพันเต มยากตังปุญญังไมหัง สามินา อนุโมทิตาพัง สามินากตัง ปุญญังไมหัง ทาตาพัง สาธุอนุโมทามิ อุกาสะการุณัง กตวาปพชังเททเมพันเต เสร็จแล้วนั่งลงคุกเข่า พระนมมือว่ากล่าวต่อไปดังนี้ อหังพันเตพระปชังยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเตพระประชังยาจามิ ตติยัมปิอหังพันเตพระประชังยาจามิ สัพพทุกขะ นิสรณะนิพพานะสัจจิกรณทายะ อิมังกาสวังคะเหตวาปัปพาเชทมังพันเต อนุกัมปังอุปทายะ ตั้งแต่สัพพทุกขะจนถึง อุปทายะ ให้ว่าสามจบ เสร็จแล้วพระอุปัชฌาย์จะรับ ผ้าไตรแล้วว่าต่อไป สัพพทุกขะนิสรณะนิพพานะสัจจิกรณทายะ เอตังกาสวังทัตตวาปัปพาเชทมังพันเต อนุกัมปังอุปทายะ ว่าสามจบ ลำดับนั้น พระอุปัชฌาย์จะให้โอวาทและบอกตะกะปัญจกรรมฐาน ให้ว่าตามไปทีละบท โดยว่าตามลำดับ และทวนลำดับดังนี้ เกสาโลมานาคาทันตาตะโจ ตะโจทันตานาคาโลมาเกสา จากนั้น พระอุปัชฌาย์จะดึงอังสะ ออกจากไตรสวม เฉวียงบ่าให้ แล้วสั่งให้ออกไปครองผ้าไตรจีวร ครั้นเสร็จแล้วเข้ามารับเครื่องสักการะ เข้าไปหาพระอาจารย์ ประเคนถวายแด่ท่านแล้วกราบลงสามหน ยืนพนมมือเปล่งวาจา ขอสรณะและศีลดังนี้ อุกาสะวันทามิพันเต สัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต มยากตัง ปูญญังสามินา อนุโมทิตพัง สามินากตัง ปูญญังไมหัง ทาตพัง สาธุ อนุโมทามิ อุกาสะการุณังกตวา ติสรเนนะ สหสีรานิ เททเมพันเต เสร็จแล้วนั่งลงคุกเข่า เปล่งวาจาขอสรณะและศีลดังต่อไปนี้ อหังพันเตสรณะสีลังยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเต สรณะสีลังยาจามิ ตติยัมปิอหังพันเตสรณะสีลังยาจามิ ลำดับนั้นพระอาจารย์จะกล่าวคำ นมัสการนำให้ผู้ขอบรรพชา ว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 แต่นั่นท่านจะสั่งด้วยคำว่า เอวังวเทหิหรือ ยะมหังวัฏามิตังวเทหิ ฟังรับรับว่า อามะพันเต ครั้นแล้ว ท่านจะนำ ให้เปล่งวาจารับไตรสรณคม ฟังว่าตามไปทีละวรรคดังนี้ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ พระอาจารย์จะบอกว่า ติสรณคมนังนิธิตัง พึงรับว่า อามะพันเต ลำดับนั้นพระอาจารย์จะบอกให้รู้ว่าการบรรพชาเป็นสามเณร สำเร็จด้วยสรณคมเพียงเท่านั้น ต่อแต่นั้นพึง สมาทานสิกขาบทสิบประ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิการะโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มัชฌคีตะวาทิตะวิสูกทัสนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทะ วิเลปนะธารณะ มันธนะวิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะราชตะ ปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิทักษะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิ ทัสสะสิกขาปทานิ สมาธิยามิ จบลงแล้วกราบลงหนึ่งหน ยืนขึ้นกล่าวคำว่า วันทามิพันเต สัพพังอปราทัง ขมักทเมพันเต มยากตัง ปุญญังสามินา อนุโมทิตพัง สามินากตัง ปุญญังไมหัง ทาตพัง สาธุสาธุ อนุโมทามิ เสร็จแล้วคุกเข่ากราบสามหน ลำดับต่อไป สามเณรพึงรับเอาบาตร อุ้มเข้าไปหาพระอุปัชฌาย์ วางไว้ข้างตัวด้านซ้าย รับเครื่องสักการะถวายท่าน แล้วกราบลง สามหน ยืนพนมมือกล่าวคำขอนิสัยดังนี้ คำขอนิสัย อุกาสะวันทามิพันเต สัพพังอปราทัง ขมักทเมพันเต มยากตัง ปุญญังสามินา อนุโมทิตพัง สามินากตัง ปุญญังไมหัง ทาทพัง สาธุสาธุ อนุโมทามิ อุกาสะการุณังกตวา นิสยัง เททเมพันเต เสร็จแล้วนั่งคุกเข่ากล่าวต่อไปว่า อหังพันเตนิสยังยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเตนิสยังยาจามิ ตติยัมปิอหังพันเตนิสยังยาจามิ อุปชาโยเมพันเตโหหิ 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 เมื่อพระอุปชาว่า โอปายิกังปริลูปัง ปาสาธิเกนะสัมปาเทหิ แล้วสามเณรพึงกล่าวรับว่า อุกาสะสัมปติชามิ เป็นตอนๆจนครบสามหน แล้วกล่าวต่อไปว่า อัจฉตะเคธานิ พาโลไมหัง พาโลอหัมปิ เถระสะพาโล สามจบ แล้วกราบลงหนึ่งหน ยืนขึ้นกล่าวต่อไปว่า วันทามิพันเต สัพพังอปราทัง ขมักทเมพันเต มยากตัง ปุญญังสามีนา อนุโมทิตพัง สามีนากตัง ปุญญังไมหัง ทาตพัง สาธุสาธุ อนุโมทามิ จบแล้วคุกเข่ากราบสามหน ลำดับนั้น พระอุปัชฌาย์หรือพระกรรมวาจาจารย์ เอาบาตรมีสายโยงของตัวผู้อุปสมบทแล้วบอกบาตรและจีวรดังนี้ ปัจจนังอุปัชชนังกาหาเปตโพ อุปัชชนังกาหาเปตวา ปัตตจีวรัง อาจิตขิตพัง คำบอกบาตรจีวร ผู้บวชรับว่า อายันเตปัตโต อามะพันเต อายังสังฆาติ อามะพันเต อายังอุปราสังโฆ อามะพันเต อายังอัตละวาสโก อามะพันเต ต่อจากนั้นท่านจะบอกให้ออกไปยืนข้างนอก ด้วยคำว่า คัจฉาอมุนหิ โอกาเส ติทาหิ ผู้อุปัชฌาย์พึงคุกเข่า ถอยหลังออก แล้วลุกขึ้นเดินไปยืนอยู่ในที่ที่กำหนดไว้ พระอาจารย์ท่านสวด สมมติตนเป็นผู้สอนซ้อม แล้วออกไปสวด ถามอัตรายิกธรรม พึงรับว่านัตถิพันเต ห้าหน อามะพันเต แปดหน ดังนี้ กุฏังนัตถิพันเต คันโท นัตถิพันเต กิโลโซ นัตถิพันเต โซโซ นัตถิพันเต อัปปมาโล นัตถิพันเต มนุสโสสิ อามะพันเต ปุริโสสิ อามะพันเต นุชิตโสสิ อามะพันเต อานาโนสิ อามะพันเต นะสิราชพะโท อามะพันเต อนุญาโตสิ มาตาปิตุหิ อามะพันเต ปาลิปุณณะปิสติวัสโสสิ อามะพันเต ปริปุณนันเต ปัตตจีวรัง อามะพันเต จินนาโมสิ อามะพันเต นามะ โกนามะเตอุปชาโย อุปชาโยเมพันเต อายสมา นามะ นะครับ เดี๋ยวอธิบาย นามะนะครับ คือชื่อ ให้บอกชื่อบาลีของตนซึ่งพระอุปัชฌาย์หรืออาจารย์ท่านกรอกไว้ ให้ก่อนวันบวช นะครับ โกนามเตอุปชาโย ให้บอกชื่อภาษาบาลี พระอุปัชฌาย์ซึ่งท่านจะบอกและกรอก ให้ไว้ก่อนวันบวช แล้วเช่นกัน เสร็จแล้วพระอาจารย์ท่านจะกลับเข้ามาสวดขอเรียกผู้บวชเข้าไปในที่ประชุมสงฆ์ อุสัมปทาเปขะพึงเข้าไป กราบลงตรงหน้าพระอุปัชฌาย์สามหนแล้วนั่งคุกเข่าพนมมือเปล่งวาจาขออุปสมบทดังนี้ สังฆัมพันเต อุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปตุมังพันเต สังโฆอนุกัมปัง อุปทายะ ทุติยัมปิพันเตสังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปตุมังพันเตสังโฆอนุกัมปังอุปทายะ ตติยัมปิปันเตสังฆัง อุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปตุมังพันเตสังโฆ อนุกัมปังอุปทายะ เสร็จแล้วพระอุปัชฌาย์จะกล่าวคำพระเดียงสงฆ์แล้วพระอาจารย์สวดสมมุติ ถามอัตรายิกธรรมผู้บวช พึงกล่าวคำว่านัตถิพันเต ห้าครั้งอามะพันเตแปดครั้ง บอกชื่อตนและชื่อ พระอุปัชฌาย์ อย่างที่กล่าวมาแล้ว จากนั้น พึงนั่งฟังพระอาจารย์สวด กรรมวาจาอุปสมบทจบ แล้วท่านนำบาตรออกจากตัว พึงกราบลงสามหน จากนั้นนั่งพับเพียบพนมมือฟังพระอุปัชฌาย์บอกอนุศาสน์ให้จนจบ แล้วรับว่าอามะพันเต เป็นเสร็จพิธีอุปสมบท กราบพระอุปัชฌาย์สามหน